สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับโอ้โหของยักษ์ใหญ่อลังการมากเลยครับอ่ะถ้าเกิดเราพูดถึงหุ่นยนต์ดูดฝุ่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ไม่มีใครเกินยี่ห้อนี้ครับ Ecovacs ครับ ซึ่งตัวที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนในวันนี้นะครับ คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะ Ecovacs Deebot N แปด Plus ครับโอ้มันเฟี้ยวแค่ไหนเรามาดูกันเลยครับ โอ้โห ใหญ่มากกินไปครึ่งเฟรมกล้องเลยครับเนี่ย ฮ่าฮ่า Infinity อันดับแรกผมนิยามให้ฟังสั้นๆก่อนนะครับว่ามันเฟี้ยวแค่ไหนครับ ผมถึงต้องจับมารีวิวขนาดนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีถังเก็บฝุ่นที่ใช้งานได้ถึง หนึ่ง เดือนเต็มๆครับ เราไม่ต้องมานั่งแกะถอดทุกวันทุกวันนะครับ แล้วก็จะระบบ ทู in วัน ครับ ทั้งกวาดบ้านและถูบ้านไปในตัวครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันครับ มันจะทำตามคำสั่งของเราแบบเป๊ะๆเลยครับ ถูตรงนั้นถูตรงนั้นห้ามเข้าตรงนั้น ไม่มีผิดเพี้ยนเลย โอ้ มันอัจฉริยะมากจนผมอยากจะเห็นด้วยตาตัวเองและแนะนำเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆผมอธิบายไปพร้อมดูกับสินค้าตัวจริงเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกสุดตอนนี้เราไปแกะกล่องกันดูดีกว่าครับ ว่าถ้าเราสั่งซื้อ Ecovacs Deebot N แปด Plus มาหนึ่งกล่องจะได้อะไรมาบ้างครับ มา อันดับแรกเลยที่เห็นนะครับ มันใหญ่มากดูดิครับ ใหญ่แบบเท่าตัวผมเลยครับ ฮ่าซึ่งมันจำเป็นจะต้องใหญ่ก็เพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอย่างเดียวครับ มันมีตัวเก็บฝุ่นตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งเขาเรียกว่า Auto Empty Station นะ มาแกะให้ดูก่อนละกันนะครับ อันดับแรกเราเปิดดูก่อนว่าหนึ่งกล่องได้มา มีอะไรบ้าง นี่ อ่า กล่องก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะครับ อืม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้เต็มไปหมดเลย อ่ะ ถ้างั้นตรงนี้เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้หมดก่อนละกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรบ้างในหนึ่งกล่องนะ นี่ครับ ถ้าเราซื้อมาหนึ่งกล่องก็จะได้ดังนี้นะครับ โอ้โห เวอร์วังอลังการมากเลยครับ ก่อนที่เราจะมาแนะนำกันนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ กดที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับ จะเป็นร้านที่ขายอยู่จริงครับ เข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ที่สำคัญมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะจ๊ะ เข้าไปกดดูได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับ มา นี่ครับ ของได้ทั้งหมดจากการซื้อมาหนึ่งกล่องมีอย่างนี้นะครับ โอ้โห ก็มีนะครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอยู่ตัวครับ ก็มีอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ นี่คือแปรงปัดฝุ่น ก็คือเหมือนไม้กวาดนะครับ เอามากวาดกวาดกวาดดูดนะครับ แล้วก็จะมีผ้าถูพื้นที่ผมบอกว่าเป็นระบบ ทู in วัน นะครับ กวาดและถูทีเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกสายไฟต่อสองอย่างนะครับ อันนี้เป็นผ้าสำรองของตัวนี้แหละ พูดง่ายๆนะ แล้วก็พอเปิดมาด้านล่างนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ถุงเก็บฝุ่นครับ ใช้กับตัว Auto Empty Station นี้นะครับ แล้วก็คู่มือครับ อันนี้นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดต้องมีคู่มืออยู่แล้วนะครับ และสุดท้ายนี้ก็คือตัวพระเอกของเราครับ Auto Empty Station ครับ ก็คือเครื่องดูดฝุ่นของเราอ่ะ พอเราดูดฝุ่นมาปุ๊บจนเต็มปุ๊บมันก็จะเข้าเครื่องนี้ครับปุ๊บแล้วมันก็จะดูดไปฝุ่นที่เราดูดมาในเครื่องนี้ก็จะไปอยู่ในแท้งนี้ทั้งหมดนะครับหุ่นยนต์ของเราก็จะว่างมันก็จะออกมาดูดใหม่ครับที่ผมบอกนะครับว่าสามารถใช้ได้ถึงหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ Auto Empty Station ครับว้าวเป็นเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมมากครับผมชอบมากๆเลยครับตัวนี้เนี่ยครับของทุกอย่างที่เราซื้อมาในหนึ่งกล่องมีเท่านี้นะครับอ่ะนี่คือการแกะใช้งานครั้งแรกสุดนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะใช้ครับเราต้องอ่านคู่มือติดตั้งประกอบ ตั้งค่าทุกๆอย่างให้เสร็จเรียบร้อยก่อนทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเขามีทุกอย่างบอกมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในคู่มือฉบับเต็มก็มีแบบละเอียดยิบนะครับ หรือแบบเร็วๆเลยก็มีครับ มาเรามาติดตั้งและตั้งค่ากันดูเลยนะครับ อันดับแรกมาดูตัวหุ่นยนต์ของเรานะครับเดี๋ยวซื้อมานะครับ นี่จะมีอันนี้อยู่ครับ เราเปิดออกมาปุ๊บ นี่จะมีวิธีการติดตั้งอยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ก็พร้อมใช้งานเลยครับ ผมต้องการคร่าวๆนะครับ ก็คือเราหยิบออกมาปุ๊บ ก็ติดตั้งทั้งไม้กวาดและแผ่นถูอันนี้นะครับ ติดเข้าไปที่ตัวเครื่องด้านล่างนะ นี่ด้านล่างตรงนี้นะครับ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บก็เปิดเครื่องแล้วสามารถใช้งานได้เลยอ๋อง่ายป่ะ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ Auto Empty Station ครับเล่าให้ฟังไปเห็นภาพก่อนนะครับ การทำงานของเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้จะไปดูดครับ ดูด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 ฝุ่นทั่วบ้านมาเสร็จปุ๊บ พอมันเต็มครับ อ่ะนี่มันจะวิ่งเข้ามางี้ครับ วิ่งเข้ามาในฐานนี้ครับแต่ปึ้ง พอเข้ามางี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะดูดฝุ่นไปครับ ดูดฝุ่นแวบไปเก็บในถังตัวนี้ครับ ที่ผมบอกว่ามันอยู่ได้ถึงหนึ่งเดือนเต็มๆเลยครับ เราไม่ต้องมานั่งแบบเปลี่ยนทุกวันทุกวันนะครับหนึ่งเดือนออกมาหยิบทิ้งครั้งหนึ่งนะครับ สุดป่ะแจ๋วเลยป่ะ นี่มาดูข้างในตัวเครื่องตัวนี้นี่ครับ เราเปิดฝาตัวนี้ครับปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ มันจะมีแบบถุงสำหรับเก็บขยะเก็บฝุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เครื่องดูดฝุ่นด้านล่างดูดขึ้นมา ก็เก็บไว้ในถุงตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เอาหยิบมาให้ดูก่อนนะครับ อึ๊บ อ่า อึ๊บ นี่นะครับ อ่า มันจะเป็นถุงที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ มันทำให้เราอยู่แบบชิวๆได้หนึ่งเดือนเต็มๆเลยครับ โอ้โห ดีมากตรงนี้ <laughs> อ่ะ กลับมาที่ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเราตัวนี้นะครับ เจ้า Ecovacs Deebot N แปด Plus ตัวนี้แบตเตอรี่มีมากถึง สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์ครับ ก็คือสามารถใช้งานได้อย่างยาวไปเลยครับ อาจจะว่าที่ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้ก็พอนะครับ เพราะว่าที่ตัว Auto Empty Station เนี่ย มันต้องเสียบกับไฟบ้านอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถสั่งการผ่านแอปได้อย่างที่ผมบอกนะครับ เขาก็จะมีตัวนี้ที่เป็นเหมือนแบบเรดาร์คอยสแกนครับ ว่าข้างหน้ามีสิ่งกีดขวางอะไร หรือว่ามีขยะมีอะไรเงี้ย เขาจะวิ่งเข้าไปจัดการเลยครับ ซึ่งตัวเนี้ยที่ผมดูมาเขาบอกว่าแทบจะไม่เคยมีการชนกำแพงเกิดขึ้นเลยนะครับ หรือถ้าเกิดชนนะครับ ถ้าชนดูด้านหน้านี่นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมผมเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเรียกว่าการกระแทกอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อชนมันก็จะตึ้งเด้งออกมาอย่างนี้นะครับ ทำให้ตัวเครื่องไม่เสียหายครับ นั่นแปลว่าเราใช้ได้ยาวๆเลยครับ ตัวนี้ ฮ่าฮ่า เรามาดูข้างในกันครับ คือชื่อว่าเป็นเครื่องดูดฝุ่นก็ต้องมีที่เก็บฝุ่นใช่ไหมครับ เพื่อเปิดมาตรงนี้ครับ ก็จะมีนี่อยู่นะครับ นี่ครับ นี่เป็นช่องสำหรับเก็บฝุ่นที่เราดูดๆมานะครับ ซึ่งช่องเนี้ยมันเชื่อมต่อกับรูข้างล่างนี้ครับ เอาไว้เวลาวิ่งเข้า Auto Empty Station แล้วดูดออกนะครับ เนี่ยง่ายๆเลยนะครับ นี่ก็จะไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรามี Auto Empty Station อยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนนี้คือปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็เปิดปุ๊บก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ อ่า นี่ครับ เปิดคือเปิดเครื่องแล้วนะครับ ปิดไว้ก่อน จึ๊บ มาดูด้านหลังครับ ตรงนี้ อ้อ ไม่ใช่ด้านหลังครับ เอาตรงนี้ก่อนนี่ ตรงนี้คือแทงใส่น้ำครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับว่าเราสามารถทำเป็นถูบ้านได้นะครับ นี่เราเปิดออกปุ๊บใส่น้ำตรงนี้นะครับ ก็จะมีน้ำในระดับที่มากพอที่จะถูบ้านได้เลยนะครับ นี่แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แล้วก็ไปจากนั้นครับเราดูด้านหลังกันนะครับ ด้านล่างด้านล่างนะครับ นี่อ่า นี่ครับ แล้วเราต้องประกอบก่อนนะครับ ก็ประกอบไปก็ได้เนาะตั้งแต่สามสีเลย อันนี้สีเขียว ประกอบแบบง่ายครับ กดจึ๊กเลยครับ อ่า นี่ครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ผ้าถูพื้นนี้ต้องต่อที่ด้านหลังตรงนี้ ด้านหลังที่เป็นน้ำออกมานี่นะครับ ก็ต้องเราใส่ครับ จึ๊กกันไปง่ายๆเลยครับ แค่นี้จบเสร็จครับ การทำงานที่ด้านหลังนี้นะครับ ก็ตรงนี้ครับ อ่า นี่สามารถเปิดถอดได้ เผื่อสมมุติว่ามีเส้นผมหรืออะไรเข้าไปติดอยู่ข้างใน แล้วก็แบบดึงออกดึงออกอะไรได้นะครับ ปกติไม่ค่อยเกิดขึ้นเลยนะครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่นนะครับ อ่า ก็ก็คือเสร็จร้อยครับ พร้อมใช้งานแล้วครับ แล้วก็คว่ำกลับมานะครับ อ่า โอเค นี่ครับ โอเค เรียบร้อยครับ มาเรามาเตรียมความพร้อมสำหรับเริ่มใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกครับหุ่นยนต์ตัวเนี้ยทำงานผ่านแอพพลิเคชันทั้งหมดนะครับ เราสามารถสั่งงานทุกอย่างได้จากสมาร์ทโฟนของเราทุกอย่างเลยครับ ทั้งหมดเลยครับ เราต้องเชื่อมต่อเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้กับโทรศัพท์ของเราก่อนนะครับ ขั้นแรกให้เราเข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Ecovacs Home นะครับ จากนั้นก็ใช้ตัวสแกนในแอปนะครับ สแกนเนี่ยต้องเปิดตัวในเครื่องมาจะมี คิว อาร์ Code อยู่ครับ ให้เราสแกนตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกไปครับ มันจะเป็นการเชื่อมต่อหุ่นยนต์ตัวนี้เข้ากับสมาร์ทโฟนของเราครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะสามารถสั่งการได้ทุกอย่างเลยครับ สั่งทำงานเวลาไหน เวลาไหนห้ามรบกวน แบบว่าตอนกลางคืนหรือกลางวันเวลามีคนอยู่ไม่อยากให้มาวิ่งเพ่นพ่านเงี้ย เราสามารถตั้งได้หมดเลยครับ นอกจากนั้นก็มีระบบแบบจดจำแผนที่นะครับ ในการใช้ครั้งแรกก็คือ ให้เราเปิดวิ่งในบ้านก่อน มันจะจำเส้นทางแผนที่เองครับ พอได้แผนที่มาปุ๊บ แล้วก็สามารถตั้งค่าได้อีกว่า เฮ้ย ถูห้องนี้นะ ห้องนี้ห้ามเข้าไป หรือว่าจะถูทั้งหมดทั่วทั้งบ้านเลยนะครับ เราสามารถเลือกตั้งได้หมดเลยครับ ตรงนี้ห้ามเข้า ถูตรงนี้ ตรงนี้เวลานี้เวลานั้น ตั้งได้หมดทุกอย่างเลยครับ ตั้งได้แม้กระทั่งความแรงของการดูดฝุ่น การปัดฝุ่น หรือว่าปริมาณน้ำที่ปล่อยออกมาในการถูบ้านนะครับ เฮ้ย ต้องบอกว่าสุดยอดล้ำสมัยมากเลยนะครับ แค่สั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนเท่านั้นนะครับ เยี่ยม ซึ่งในแอปเนี่ยมีทุกอย่างบอกหมดเลยครับ เราสามารถรู้ทุกอย่างได้ จำนวนแบตเตอรี่ที่เหลือทำงานไปแล้วกี่นาที ได้พื้นที่ตรงไหนบ้าง ตรงไหนถูแล้ว ตรงไหนยังไม่ได้ถู ได้หมดเลยครับ โอ้โห สุดติ่งครับ
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวผมทดลองใช้งานให้ดูคร่าวๆก่อนนะกันนะครับ คือมันมีเซ็นเซอร์ตรวจจับทั้งหมดครับ อันเนี้ยผมอยู่บนโต๊ะที่พื้นที่แค่นี้นะ แต่มันก็ไม่วิ่งตกโต๊ะครับ มันมีเซ็นเซอร์จับพร้อมทุกอย่างครับอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูก่อนนะครับ ไป มันจะเป็นมีภาษาบอกก็เป็นแบบ โอ้ โอ้ตรงนี้ถือว่าเสียงดังพอสมควรนะครับ ไม่แน่อะไรถึงต้องมีโหมดห้ามรบกวนนะครับ แสดงว่าเวลาที่หุ่นยนต์ตัวนี้มันทำงานอ่ะ มันเสียงจะดังหน่อยหนึ่งนะครับ แต่มันก็ยังเบากว่าเครื่องดูดฝุ่นธรรมดาที่เราทำมันนะครับ ปกติเราใช้เครื่องดูดฝุ่นใช่ไหม เสียงก็ดังแล้วต้องใช้แรงไปดูดเองด้วยใช่ไหมล่ะครับ อันนี้คือมันทำงานไปเองเลยและเสียงไม่ดังเท่านั้นก็ถือว่าโอเคนะ ให้ผ่านได้กับเสียงเท่านี้นะครับ อ่ะมาเราลองให้เขาอ่ะมาเราลองให้เขาทำงานดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะทดลองด้วยว่ามันสามารถเดินกลับเข้าแท่นนี้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับ ไปอ่า ต้องรอแป๊บหนึ่งครับ มันจะเป็นระบบอัตโนมัติ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆเดินหานะครับ นี่อ่าไปเดินแล้วปุ๊บ เห็นไหม ไม่มีตกโต๊ะครับ พอมันจะตกปุ๊บ มันรู้ว่าเจออะไร มันก็จะถอยออก ถอยออกอ่ะสมมติว่าเจอเครื่อง เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ ถอยเปลี่ยน เห็นไหม อ่า อันนี้คือจำลองให้ดูเฉยๆนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่า แล้วในระหว่างที่มันถูไปนะครับมันก็จดจำแผนที่ไปด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูก็ได้อันนี้ปึ้งนี่อ่าเห็นไหมครับมันกำลังสร้างแผนที่อยู่ครับว่าเนี่ยเจออะไรบ้างแล้วมันถูไปไหนบ้างแล้วอย่างนี้นะครับก่อนอยู่ก่อนตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆไม่ได้ยินนะครับอ่ะเนี่ยดูรูปครับเห็นไหมครับไอ้สี่เหลี่ยมใหญ่ๆข้างนอกขอบอ่ะคือทั้งหมดห้องของผมเลยมันมีเซ็นเซอร์ตรงนี้จับทั้งหมดรอบห้องเลยว่าเจออะไรบ้างนะครับพื้นที่ประมาณเท่าไหร่นะแล้วก็เส้นสีขาวที่ขีดมารอบตัวคือที่ที่เขาทำความสะอาดไปแล้วอ่ามันก็จะขึ้นให้ดูแบบนี้ทั้งหมดเลยนะอุ้ยเฟี้ยวตรงนี้ผมบอกครับเราก็ตั้งค่าได้หมดเลยครับสมมติว่าจะให้บางเขาทำความสะอาดไปเองเลยมันก็จะอัตโนมัติวิ่งไปทั่วให้ครบทุกพื้นที่นี้เลยครับหรือว่าเราอยากกั้นสมมติว่าเฮ้ยครึ่งห้องข้างบนเนี่ยไม่อยากได้ทำความสะอาดแค่ครึ่งล่างนี้นะแล้วก็กดด้านล่างนี่ครับแล้วก็จะสามารถตั้งได้ครับว่าจะเป็นเขตที่เข้าไปถูหรือเขตที่ห้ามถูอะไรอย่างนี้ครับเราสามารถตีเป็นตารางแบบนี้ได้เลยครับบอกเฮ้ยตรงนี้ห้ามถูนะถูแค่ตรงนี้พออะไรประมาณเนี้ยอ๋อ ปรับทุกอย่างจากสมาร์ทโฟนนี้ทั้งหมดเลยนะครับสุดติ่งอ่ะซึ่งตรงนี้บางทีเราก็ตั้งว่าแบบเออถูไปสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันพอถึงครึ่งชั่วโมงก็เอากลับมาเก็บดูดฝุ่นเก็บเข้าที่อะไรอย่างนี้นะครับหรือจะแบบปรับด้วยมือก็ได้ครับสมมติว่าดูอยู่เฮ้ยแบตจะหมดแล้วกลับไปเก็บที่ซะแล้วก็กดปุ่มครับมันจะกลับไปชาร์จเลยครับดูนะ อ่าดูนะครับว่าเขาจะกลับไปเจอหรือเปล่าอ่ามาดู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 เปิบเปิบเปิบนี่ครับค้นหาอยู่เฮ้ยแท่นชาร์จฉันอยู่ไหนแท่นชาร์จฉันอยู่ไหนนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ค่อยๆมาอย่างช้าๆคล้ายๆเหมือนคนเพิ่งฝึกหัดขับรถใหม่ครับค่อยๆเข้าเฮ้ยเข้าแล้วขึ้นมาแล้วปึ๊บ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยจริงอ่ะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอ้โหแจ๋วนี่ครับเขาก็บอกว่านี่กลับมาชาร์จเรียบร้อยครับการที่เข้ามาในแท่นนี้ก็เป็นการชาร์จด้วยครับเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่ากำลังชาร์จอยู่โว้ว โว้ว นี่ครับตรงนี้คือมันกำลังดูดอยู่ครับเสียงดังมาก อ้าวดูแต่ปุ๊บก็ออกเลย อ๋อ ตรงนี้เมื่อเขาเข้าชาร์จอย่างนี้เสร็จครับที่มุมขวาบนที่รูปแบตเตอรี่ก็จะมีรูปว่ากำลังชาร์จแบตอยู่นะสมมุตินะสมมติชาร์จเต็มแล้วปุ๊บเรากำลังจะกลับบ้านมาเอ้ยนายออกมาทำความสะอาดซะหน่อยสิกดคลิกเดียวครับมันก็จะออกมาทำงานต่อเลย แบบเหมือนใช้แรงงานเลยอะแต่ว่าเป็นหุ่นยนต์นะเราซื้อมาใช้งานใช่ไหมเห็นไหม ว้า ไปเริ่ม ลุย วอร์มเครื่องก่อนวอร์มเครื่องอ่าไปต่ออย่างงี้อ่าเห็นไหมครับ ปิดก่อนปิดก่อนเสียงดัง คือตรงเนี้ยแผนที่ที่เมื่อกี้มันจำไว้อยู่มันก็จะยังอยู่ครับมันก็จะทำความสะอาดไปเลยครับซึ่งคือดีมากครับดีมากจริงๆครับตรงนี้อันนี้ผมทดลองใช้งานให้ดูแบบง่ายๆบนโต๊ะนี้ก่อนนะถือว่าแจ๋วมากเลยนะครับสำหรับ Ecovacs N แปด Plus ครับซึ่งตัวนี้ถือว่าแจ๋วมากเลยนะครับสำหรับ Ecovacs Deebot N แปด Plus นะครับทีนี้ก็แล้วแต่บ้านแหละครับบ้านใครจะสั่งทำความสะอาดแบบไหนอะทำความสะอาดทุกวันวันละครั้งหรือว่าสองวันครั้งหรือว่ายังไงอยู่ที่เราครับตั้งค่าเองได้หมดครับคลิกผ่านโทรศัพท์ครับปล่อยให้เครื่องมาทำงานไปอ่า แล้วพอครบประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่อยมาเปิดเอาฝุ่นออกตรงนี้ครับอ่าใช่ผมลืมบอกไปครับว่าไอ้ถุงเก็บฝุ่นตรงนี้เป็นแบบใช้แล้วทิ้งครับใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยนะครับซึ่งเขามีตัวสำรองมาให้นะครับถ้าเกิดว่าใช้ไปหลายเดือนจนมันหมดไปแล้วแล้วก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับยอมเสียตรงนี้นิดนึงเพื่อแลกกับเวลาหนึ่งเดือนที่เราไม่ต้องทำความสะอาดอ่ะให้มันทำความสะอาดเองเนี่ยดีก็ถือว่าโอเคนะครับนี่นะครับทั้งหมดที่เพื่อนเห็นไปคือความเฟี้ยวของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะ Ecovacs Deebot N แปด Plus ครับโอ้โหสุดสุดเลยครับต้องบอกเลยครับว่านี่คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวแรกในชีวิตของผมครับตัวแรกผมก็จัดของเทพมาเลยครับจริงๆอ่ะหุ่นยนต์ดูดฝุ่นมันมีหลายราคานะหลักพันก็มีแต่คือมันก็จะค่อนข้างด้อยหน่อยผมเคยไปเล่นบ้านเพื่อนมาครับหุ่นยนต์ตัวที่แบบถูกๆมันจะแบบมันง่อยมากง่อยมากจริงๆแบบไม่แนะนำเลยไหนเสียตังค์ซื้อแล้วซื้อที่ดีๆไปเลยดีกว่านะครับอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน นะครับซึ่งแล้วแต่จังหวะจัดโปรโมชั่นหรือว่าถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็จะลดราคาอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมลิงก์ใต้วิดีโอที่บอกนะครับเข้าไปสั่งซื้อได้ทาง Shopee เลยนะอย่าลืมนะมีโค้ดส่วนลดด้วยซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าใครกำลังมองหาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแบบเนี้ยในปัจจุบันเนี้ย Ecovacs นำมาอันดับหนึ่งเลยครับถ้าคิดจะซื้อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นต้อง Ecovacs เท่านั้นนะผมเชื่อว่าประสิทธิภาพคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับผมและภรรยาของผมก็สบายไปอีกหนึ่งเปลาะแล้วครับมีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้มาช่วยทำความสะอาดบ้านครับเย้แล้วก็จะได้มีเวลาเพิ่มมากขึ้นครับจะได้มีเวลามาถ่ายวิดีโอเพื่อนๆดูมากขึ้นมีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้นเฮ้ยมันคือดีมากครับ ฝากอีกหนึ่งตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยละกันนะครับโอเคครับการรีวิวของเจ๋งๆในวันนี้มีเท่านี้แหละครับยังไงถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดวิดีโอจากผมนะครับอย่าลืมทำไมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆนะครับเวลาผมลงวิดีโอใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับยังไงเจอกันวิดีโอหน้านะครับรอดูว่าผมจะเอาของสุดเฟี้ยวอะไรมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับขอตัวไปก่อนนะครับวันนี้เราไปทำงานกันนะจ๊ะ N แปด พัดไปนะครับสวัสดีครับไปลุยปุ๊บไปเลย